สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox นะครับ Map King Legacy วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ AFK Farm Gunpowder กันนะครับ อย่างแรกนะครับที่เราต้องมีคือแอป Auto Click นะครับ อันนี้นะครับ โหลดได้จาก Play Store นะครับ และอย่างที่สองครับ เราต้องมีผลสั่นนะครับ ผลสั่นตื่น ไม่ต้องตื่นก็ได้ครับ เป็น skill V ไม่ตื่นนะครับ แล้วก็อัพ stat stat ต้องตันครับ stat ผลต้องตัน และอย่างต่อไปนะครับ ผมแนะนำว่าให้มี passive อันนี้ครับ passive drop ของเพิ่มนะครับ กี่เปอร์เซ็นต์ก็ได้ครับ ขอแค่มี มันจะช่วยโอกาสเพิ่ม drop gunpowder นะครับ อย่างแรกให้เรามาที่เกาะมาริฟอนครับ แล้วเราก็มาอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงปล่องไฟตรงนี้นะครับ แล้วก็ shift lock แล้วเราก็เล็งไปที่มอนตัวนั้นนะครับ โอเคครับ แล้วเราก็กดตรงที่จุดนี้ครับ กดตรงกลางนะครับ พอเรากดไปปุ๊บให้เรากดไปที่ผลสั่นครับ มันจะขึ้นหน้าตาอย่างนี้ แล้วถ้าเราให้เราใช้ skill แบบนี้ครับ กดที่ผลสั่นแล้วกด skill V แล้วกดที่หน้าจอ ทำอย่างนี้วนไปเรื่อยสัก 1-2 นาทีนะครับ พอทำถึง 1 นาทีถึง 2 นาทีแล้วให้เรากดไปที่สี่เหลี่ยมแดงๆครับ แล้วให้เราบันทึกชื่ออะไรก็ได้นะครับ แล้วเราก็กด save ไป แล้วก็กดไปที่ครับ Infinity Loop นะครับ ให้เรากดไป มันก็จะวน loop ไม่จำกัดนะครับ พอได้อย่างนี้จะมาหน้าตาอย่างนี้นะครับ แล้วก็กด replay ไป แล้วก็ทิ้งไว้เลยได้นะครับ ใครมีคอมก็ทิ้งไว้ทั้งคืนได้นะครับ แต่ผมมือถือก็ทิ้งไว้สัก 2-3 ชั่วโมงก็ได้เยอะแล้วครับ ก็กดหยุดไปนะครับ ที่ผมไม่แนะนำตรงหลังคาฟ้าตรงนี้นะครับ เพราะว่าเวลาปล่อยสึนามิมันโดนมอน damage มันไม่เต็มนะครับ แต่ถ้าเป็นหลังคาเขียวตรงนู้น damage มันโดนมอนแล้ว one shot นะครับ ผมก็เลยเลือกตรงนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ มาสอนฟาร์มแค่นี้แหละ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ